สวัสดีค่ะ ญาญ่าการ์เด้นนะคะอ่าวันนี้นุชก็มีโชคเก้าชั้นนะคะ ซึ่งเป็นตัวรองท็อปเลยนะคะอ่าตัวรองท็อปก็คือเป็นสยามไดมอนด์นะคะ ซึ่งแม่ของเขานะคะ คือด่างดำชมพูค่ะ แล้วพ่อเขาจะเป็นสยามไดมอนด์นะคะ ซึ่งพ่อเป็นตัวรองท็อปนะคะ วันนี้ก็มี baby สยามไดมอนด์มาแบ่งปันนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นไม้เมล็ดทั้งหมดนะคะ เป็นไม้เมล็ดที่มีอายุอ่าการเพาะเมล็ดอยู่ที่สองเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ที่สองใบแล้วก็สามใบขึ้นไปนะคะ พ่อสยามไดมอนด์ก็คือสีของเขาจะมีลักษณะที่เป็นออกสีอ่าเหลืองๆนะคะ เหลืองเหลืองอ่อนนะคะอ่าแม่จะเป็นด่างดำชมพู ผสมออกมาแล้วคือสวยมากค่ะ อันนี้คือจะคัดเป็นหัวไม้พิเศษมาให้เลยนะคะอ่ะจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ที่หกกระถางนะคะ ราคาอยู่ที่กระถางละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้จัดโปรให้นะคะ วันนี้จัดโปรให้อยู่ที่กระถางละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีค่ะ อ่ะ เริ่มที่กระถางแรกนะคะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะคะ ติดม่วงแล้วนะคะ ติดม่วง อันนี้เบอร์หนึ่งค่ะ ต่อไปเบอร์สองค่ะ เบอร์สอง เบอร์สองก็ติดม่วงนะคะ ต่อไปค่ะ เบอร์สาม ติดม่วงนะคะ ติดม่วงแล้ว เบอร์สามนะคะ ต่อไปค่ะ เบอร์สี่ อันนี้เบอร์สี่นะคะอ่ะใครชอบเบอร์ไหนนะคะ แคปแล้วก็ส่งให้นุชนะคะ ทางไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้เบอร์ห้าค่ะ ค่ะ เขาจะติดม่วงนะคะ แล้วก็จะได้เชื้อพ่อมาก็คือจะติดเหลืองนะคะ อันนี้เบอร์หกค่ะ ค่ะ ชอบเบอร์ไหนนะคะ ก็สามารถแคปแล้วก็ส่งให้นุชได้เลยนะคะ กระถางละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีค่ะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ ของสยามไดมอนด์นะคะ อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณค่ะ